สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับฮิตาชิครับ กำลังตักผักตบครับ งานหรือผักตบครับ ขึ้นจากหนอง โอ้ดูดิครับผักตบเต็มหนองเลยครับ ยืนคู่กับ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับอยู่ข้างหลัง งานผักตบครับกับเจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับตูดสั้น หรือตูดหม้อหุงข้าวนั่นเองครับ วันนี้เล่นผักตบครับ งานสบายชิวๆ โอ้วันนี้อากาศดีครับลมลมเย็นสบาย ที่กาฬสินธุ์ครับ โอ้ เอาบุ้งกีตักเลย แต่ผมเห็นหลายๆคันนะครับที่ตักผักตบเนี่ยเขาจะใช้ตะแกรง ตะแกรงโป่งครับตะแกรงที่มีรูเยอะๆบุ้งกีกว้างๆครับ แต่นี้เล่นเอา บุ้งกีตักดินมาตักเลย ตอนนี้เขาก็ใส่ปีกสโลปด้วยครับ โอ้ลมแรงครับลมแรง ยืนคู่เลยครับแพ็คคู่เลย กับโกเบร้อยสี่สิบครับอยู่ข้างหลัง ส่วนเจ้าโกเบก็ตักใส่หกร้อยเช่นกันครับ เอาตั้งรับโดย ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยครับ สองสี่ครับคันนี้ เจ โอ แปด อี เทอร์โบคอมมาเร็ว ใส่ราวมาด้วย กว่าจะเต็มครับ ใส่หลายตักอยู่ ไม่เหมือนตักดินครับตักดินอุ้มได้ ฝั่งนั้นทีมงานก็เอาเรือครับดันเข้ามาอยู่กลาง กลางหนองนั่นครับ จากด้านข้างออกก่อนครับเอาที่เอาที่มือยื้อถึง เพราะว่าตอนนี้ลมก็ดันเข้ามาฝั่งนี้ครับ ลมพัดเข้ามาฝั่งอยู่แล้ว อ๋อคุงกีมีหลวมนิดนึงครับ เอาฟันหายไปไสนี่ ฟันเสียไปเล่มหนึ่ง <laughs> สงสัยสลักหลุด ฟันหายตกน้ำไปแล้ว ฮิตาชิครับฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งสามห้าครับสูตรสั้นเนี่ยเขาจะใช้เครื่อง Isuzu นะครับ สี่ เจ เจ บูมอาร์มเขาใหญ่นะฮิตาชิเนี่ย ช่วงล่างก็ยาวด้วยครับ แต่ตูดเขาจะสั้น ตูดสั้นๆแบบนี้เหมาะสำหรับไซต์งานก่อสร้างครับ เวลาเข้าที่แคบที่อะไรนี่ สบายเลยครับ หมุนในที่แคบๆได้ กว่าจะเต็มครับ เพราะว่าตักได้ไม่เยอะครับ ตักได้เยอะแต่น้ำ นี่ครับน้ำล้นออกกระบะเลย อ๋อดันมาข้างหน้าหน่อย อ๋อเปิดฝาท้าย ต้องใส่หน้าเยอะครับ เพราะว่าถอดฝาท้ายไว้ ผมมาต้องทำบุ้งกีตะแกรงนะ ทำบุ้งกีบุ้งกีตะแกรง พวกบุ้งกีตักวัชพืชพวกนั้นนะครับ มันก็จะ ตักได้เร็วขึ้น แต่ว่าบุ้งกีพวกนั้นก็ตักได้แต่วัชพืชอย่างเดียวครับ แบบนี้ก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยครับช้าหน่อยไม่เป็นไร เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเต็มเนี่ย ดันรีดลงด้วยครับ รีดลงด้วย เนี่ยครับมันจะช้าตรงนี้แหละ ตรงที่มันสามารถจ้วงในน้ำไม่ได้ถ้าเป็นปุ้งกีตะแคงเนี่ยมันจ้วงได้ครับ มันก็จะได้แต่วัชพืชขึ้นมา แต่แต่ใช้ปุ้งกีแบบนี้เนี่ยมัน น้ำเข้าปุ้งกีด้วยครับวัชพืชก็ได้ไม่เยอะ อ่ะเห็นแล้ว โอ้ กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับกว่าจะเต็ม ใช้เวลาเหมือนกันครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ